และแล้วเราก็สามารถที่จะปรับปรุงดินนะคะทำจากพื้นที่ที่เป็นทรายนะคะทรายจัดเลยนะคะ ไม่มีหน้าดินเป็นธาตุอาหารเลยนะคะ มาเป็นพื้นที่ที่เริ่มจะเขียวนะคะ เริ่มจะเขียวชอุ่มแล้วนะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกลองปลูกนู่นปลูกนี่ไปค่ะ ค่ะก็เริ่มเห็นผลผลิตไปแล้วบ้างนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะก็ ถ้าเราไม่ปลูกอะไรเลยนะคะ ปลูกนิดๆหน่อยๆมันก็จะทำให้ต้นไม้มันแห้งนะคะ เพราะว่าความร่มรื่นความชุ่มชื้นมันก็จะน้อยลงนะคะ ส่วนปัญหาของมะละกอแล้วก็มีให้เห็นอยู่ยังแก้ปัญหายังไม่ได้นะคะ ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งสารพัดวิธีที่จะแก้ไขนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องมาดูที่ดินอีกทีหนึ่งนะคะ และแปลงผักของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ แปลงผักของเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ดินก็อาจจะเห็นเป็นขาวๆอยู่นี้นะคะ แต่ว่าในดินนี้เราก็มีใส่ ปุ๋ยคอกไว้เยอะพอสมควรนะคะ ใน ทรายที่เป็นแบบทรายจัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีธาตุอาหาร แล้วก็ดินก็เริ่มจะเป็นสีคล้ำขึ้นค่ะ สีคล้ำนี้หมายถึงว่าดินมันเริ่มจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในบ่อนี้นะคะ วันนี้เราก็มาเพาะถั่วพูนะคะ ถั่วพูแล้วก็มะระจีนนะคะ ส่วนแปลงที่เราเห็นอยู่นี้เดี๋ยวเราจะลงผักไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้เราลงแล้วนะคะ ถั่วพูนะคะ ถั่วพูนะคะ ก็มะระจีนนะคะ 4-5 บ่อนั้นนะคะ แล้วก็แปลงถัดไปที่กำลังปลูกอยู่ก็จะเป็นคะน้านะคะ ตรงนี้เรา เอา เพาะเมล็ดไปแล้วนะคะ คือเราจะปลูกในบ่อเลยนะคะ แล้วเราจะทำค้างขึ้นไปใน บ่อปูนเลยนะคะ ตัวมะระจีนนะคะ มะระจีนเราอยู่มือแล้วนะคะ เรารู้โรคแล้วนะคะ โรคของมะระจีนนั้นเวลามันให้ผลผลิตนะคะ ก็คือเวลามันมีดอกนะคะ เราก็จะทำการผสมเกสรแล้วเราก็จะห่อเลยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงวันทองนะคะ แมลงวันทองนี้ก็คือเป็นพืชที่ น่าหนักใจพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ปลูกเยอะนะคะ ส่วนเราก็ปลูกทีละซองนี่ก็เหลือกินนะคะ ได้จำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าจะปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งเลย มันก็จะเป็นการเรียกร้อง ตัวแมลงศัตรูพืชมาเยอะเนาะ ตอนนี้ก็เราก็ทำเป็นผักผสมผสานนะคะ ตัวนี้มีถั่วพูมะระจีน แล้วก็ มีมะละกอเป็นร่มเงานะคะ มีต้นอะโวคาโดด้วยนะคะ มีมะนาวนะคะ มี คะน้า มีกะหล่ำนะคะ มีลาเวนเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองดูว่ากลิ่นของลาเวนเดอร์นี้จะไล่พวกแมลงพวกนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าลาเวนเดอร์เรากำลังเริ่มปลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองเอาใบของลาเวนเดอร์มาบดดู แล้วก็มาลองฉีดๆดู หรืออาจจะเป็นใบสาบเสือ หรือเป็นใบอะไรก็ตามที่มันมีกลิ่นฉุนแล้วมีรสขมนะคะ เราจะลองทำดูนะคะ ตัวน้ำหมักนะคะ ตัวถัง ลดโลกร้อนเราก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะ ใน ตอนนี้ต่อไปนะคะก็คือเมื่อไหร่ที่ภาระในการปลูกผักของเราผ่านไปนะคะ ก็อีกประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งก็คงจะเสร็จนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะตามแรงนะคะ เมื่อ ภาระในการปลูกผักเราเสร็จนี้เราภาระต่อไปก็คือเราก็จะดูแลรักษาผักนะคะ เราก็จะมาดูเราก็จะเล่าสู่กันฟังนะคะว่าตัวผักแต่ละชนิดนี้มีแมลงตัวไหนที่เป็นศัตรูนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตัวมะระจีนเนี่ย พริกกะเหรี่ยงหรือจะเป็นพริกอะไรก็ตามแต่นะคะ ตัวหรือเป็นไม้ผลอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ตัวสำคัญทีเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นแมลงวันทองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่า ศึกษาแล้วก็จะมานำเสนอนะคะว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไง แต่ที่ผ่านๆมาก็คือเราปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยผสมผสานแล้วปลอดสารพิษเนี่ยเราแก้ไขยังไง ก็คือถ้าเป็นพวกไม้ผลนะคะ ไม้เลื้อยไม้ผลนะคะ เราก็จะใช้วิธีผสมเกสรแล้วเราก็จะห่อค่ะ แต่ณตอนนี้นะคะ เราปลูกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรองอกนะคะ รองอกนะคะ เดี๋ยวรองอกแล้วก็จะ ดูว่าจะแก้ไขยังไงต่อ พวกนี้จะมีแมลงไหม แต่ส่วน พวกสลัดนี้ก็จะไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชเท่าไหร่นะคะ อร่อยแล้วแมลงศัตรูพืชก็น้อยด้วย ตอนนี้เราก็จะเคลื่อนย้ายผักคะน้าไปลงแปลง งานของเราก็จะดำเนินงานตอนเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าส่วนใหญ่แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็คือหลังเลิกงานเราก็จะมาทำนะคะ ก็เป็นผักผสมผสานแบบ ครอบครัวนะคะ ก็ค่อยๆทำไปในช่วงเย็นค่ะ วันนี้ อับลมนะคะ แต่ว่ายุงไม่มีนะคะ ยุงปกติถ้าไม่มีลมแล้วยุงจะมานะคะ แต่วันนี้ไม่มียุงนะคะ ก็อยู่ถึงเย็นได้ค่ะ ก็ปลูกไปแล้วก็รดไว้นะคะ ปลูกทั้งหมด 6-7 แถวนะคะ อาจจะถี่ไปนิดนึง แต่ว่ามันก็พอเหมาะนะคะ ก็คือ มันน่าจะพอดีนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเราปลูกมาหลายรอบแล้วนะคะ คะน้าชอบแดดจัดๆนะคะ อันนี้ใช้ฟางคลุมไปเลยนะคะ ใช้ฟางคลุมแล้วปลูกไปเลย แล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งก็จะเริ่มสวยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะผลสำเร็จในการปรับปรุงดินนะคะ ปรับปรุงดินที่เป็นทราย ทรายจัดเลยนะคะ ที่เป็นทราย แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นี่นานพอสมควรนะคะ ก็ประมาณ 4-5-6 ปีนะคะ ที่เราให้ปุ๋ยมาแล้วก็ปลูกผักได้หลายชนิดที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีปลูกพริกกะเหรี่ยงไปบ้าง ปลูกคะน้า ปลูกสลัด ปลูก หอมแบ่ง ปลูก ผักชีลาว ผักชีจีนนะคะ สวยค่ะ แล้วก็ปัญหาที่เราเจอก็จะมี หญ้าขึ้นเยอะ เราเอาไม่ทันบ้างนะคะ เรียนรู้กันไปนะคะ แต่ณเวลานี้ก็คืออยู่ตัวแล้วนะคะ ก็คือลดปัญหาจาก การดูแลไม่ทัน จากการทำเกษตรผสมผสานนี้ก็คือเราก็ใช้วิธีใช้พลาสติกคลุมบางส่วน ใส่ตะกร้าบางส่วน และอีกบางส่วนเราก็ลงแปลงผักนะคะ มันก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ไปแล้วก็เกิดการพัฒนาไป และสวนเราก็จะเริ่มสวยต่อไปเราก็จะพัฒนาไปเป็นอาชีพเกษตรกรรมอย่างเต็มตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ คงต้องไปช่วยกันปลูกคะน้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมันจะค่ำไปกว่านี้ เดี๋ยวงานจะไม่เดินนะคะ สวัสดีค่ะ